สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ สวัสดีเช้าวันจันทร์นะคะ คลิปนี้ก็ถ่ายเด็กญี่ปุ่นเอาไว้นะคะ เด็กญี่ปุ่นดุมากนะคะดุมาก ที่เรียกเขาเด็กญี่ปุ่นก็เพราะว่าหน้าตาเขาตะมุตะมิน่ารักดีนะคะ ไม่รู้ว่าเขาไปได้พ่อพันธุ์มาจากไหนนะคะ แม่เขาไปได้สามีหล่อมาจากไหนนะคะ เพราะว่าลูกเขาหน้าตาดี หน้าตาดีคือทุกรุ่นที่เลี้ยงมานี่มีพวกเขานี่หน้าตาไม่เหมือนเพื่อนนะคะ แล้วก็มีน้องที่ตาสีฟ้าอีกตัวหนึ่งนะคะ ตั้งแต่เลี้ยงแมวมาก็เพิ่งเคยเห็นแมวแบบหน้าตาออกไปโซนแปลกๆนะคะ น้องน่ารักมากนะคะ น้องน่ารักมาก แล้วก็ดุเหมือนเดิมนะคะ นุกก็ไปแกล้งหยอกเขานะคะ เพราะว่าเมื่อไหร่เขาจะลดความดุลงนะคะ จริงๆแล้วฟันเขายังไม่กัดยังไม่เข้าหรอกค่ะ แต่ว่าเล็บเขานะคะ เวลาเขาตบมาเนี่ย มันบาดมือเรานะคะ มันบาดมือเรา ทำมือเราเป็นแบบมาข่วนเป็นแผลได้เลยนะคะ ได้แผลแล้วนะคะ นุก ก็ อยากให้แม่เขาได้ทำหมันนะคะ อยากให้แม่เขาได้ทำหมันมากๆนะคะ ก็นุก มีอยู่มีแม่เขาเนี่ยค่ะ แม่คำแก้วแล้วก็ เนี่ยค่ะ สงสารเขานะคะ สงสารเขาแล้วก็แม่ดำตอนนี้คืออยากจะทำหมันให้มากๆนะคะ อยากทำหมันให้สองตัวนี้มากๆ เพราะว่าตอนนี้แม่ดำก็กำลังร้องนะคะ แล้วก็แม่คำแก้วนี่ก็สมควรที่จะทำได้แล้วนะคะ เพราะว่า เดี๋ยวปล่อยไปเนี่ยออกติดสัตว์อีกมีลูกอีกแน่นอนนะคะ เพราะว่า นุกจะขังเขาไว้แคบๆอย่างนี้นุกก็สงสารเขานะคะ นุกอยากให้เขาได้ทำหมันนะคะ เดี๋ยวก็จะลงชุมชนขอความเมตตาอีกครั้งหนึ่งนะคะ จะเก็บเลขผสมน้อยให้ได้ทำกันให้ทั่วนะคะอุ๊ยอันนี้ ดีขึ้นแล้วนะคะ ผมดีขึ้นแล้ว หนูดีขึ้นแล้วนะคะ ดูไม่แดงแล้วนะคะ ไปหาเขาเมื่อวานนี้นะคะ ดีขึ้นมากแล้วนะคะ ขอบพระคุณทุกกำลังใจนะคะ นี่พี่ทองมาหลบอยู่ในครัวนะคะ หลบอยู่ในครัว จะเช็ดตาให้ตอนนี้เขากำลังหวงตาเขาอยู่นะคะ เขาเจ็บนะคะ ถ้าเราเช็ดเรารู้สึกว่าเขาจะเจ็บอย่างเงี้ยค่ะ แก่แล้วก็น้ำหูน้ำตาไหลนะคะสำหรับคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ